เชลบาร์มา
สุดยอดอะ
อยู่ตรงกลางไหมนั่งอยู่ตรงกลางไหม
กลางไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่เหมือนมันไม่อยู่ตรงกลางพี่ไนท์ขยับขึ้น
ดูให้หน่อย
ได้
ขยับไปหาทางมิเชลนิดหนึ่งโอเค
ค่ะ ปึ๊บ
พี่โดนปะพี่แบงค์
กลางกลางไหม
โอเคได้แล้วได้แล้ว
กลางไหมโอเค center
ขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้ค่ะแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการตัวแทนประเทศไทยทั้งสองท่าน
หนูแชร์ center ค่ะ
ถามความรู้สึกก่อนเลยมิเชลเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเชลตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันจริง ๆ ว่าจะได้มาอยู่จุดนี้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เราประกวดแกรนด์ไทยอะค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ส่งออก แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วรู้สึก complete กับการประกวดในไทยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราได้รับเกียรติเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่อะค่ะ เห็นถึงความสามารถ เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ในการไปประกวดครั้งนี้เหมือนกันค่ะ
เราคิดว่าตัวเองถูกจริตอะไรตัวอแมนด้าถึงได้ส่งออกครับเขาบอกว่าเขาถูกจริตแล้วเธอมีเสน่ห์อะไรเงี้ย
จริงเหรอคะ คือต้องบอกว่าเชลอะตอนประกวดแกรนด์ไทยเชลก็ตั้งใจว่าจะเป็นตัวของตัวเองมาก ๆ ในการประกวด ทีเนี้ยค่ะ ตอนที่เชลรู้ว่าเป็น Miss Supra ใช่ไหมคะเชลก็ไปอ่านคอนเซ็ปต์ของเวทีแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เขาชอบเลยก็คือการเป็นตัวของตัวเองเช่นเดียวกันแต่ทำเป็นตัวของตัวเองแล้วทำอะไรเพื่อสังคมต่ออันเนี้ยค่ะเชลเลยมองว่าคอนเซ็ปต์เวทีตรงกับเรา เราก็เลยตบปากรับคำกับผู้ใหญ่ด้วยว่า คิดว่าถ้าเป็นเวทีเราน่าทำได้ดีเหมือนกัน แล้วพี่ด้าเองก็คงเห็นถึงความแบบเป็นจริตเรา ก็คิดว่าน่าจะพอไปสู้ได้อยู่แบบนี้ค่ะ
เฮ้ย
ถามความรู้สึกไหนด้วยอ่าไหนรู้สึกไงบ้างพอได้
ไหนด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นตัวแทนครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจมาก ๆ ที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ ไนท์เหมือนเชลเลยครับที่เรารู้สึกว่าเราปิดเราอิ่มตัวกับการประกวดไปแล้ว
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าพอผู้ใหญ่ทักมา มันเหมือนจุดประกายเราอีกครั้งหนึ่งรวมถึงการ
ค่ะ
support จากพี่ ๆ ด้วยครับ มันจุดประกายในตัวไนท์อีกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไนท์อยากจะทำเต็มที่เขาไม่ได้ถามเลยครับว่าเราพร้อมไหมเขาถามว่าเราอยากไปไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
คำว่าอยากเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
มีไฟเหรอ
ใช่มีไฟเราก็กระหายมันอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่คุณไนท์ก็เหมือนว่าเคยประกวดที่เวทีนี้มาก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย
โอ้โฮมันแบบมันตื้นตันวันแรกยังยังถามตัวเองอยู่เลยว่า
ค่ะ
มันใช่เราจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเหมือนเชลที่ก็ถามตัวเองว่ามันใช่เราจริงๆเหรออะไรเงี้ยถึงขั้นต้อง
ใช่ค่ะ ใช่เราไหมนะ
con confirm กับทีมว่าเลือกผมจริง ๆ ใช่ไหมครับผมจะได้ลางานเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
เพราะเป็นการลางานที่ด่วนมากครับ
เอาทางที่สุดนะ
พอได้รับเลือกแล้วทั้งคู่กดดันไหมคะ
จริงๆถ้าเชลนะคะตอนแรกอะเชลตอนที่คุยเสร็จอะค่ะยังไม่กดดันเลย
อืม
เพราะว่าบอสค่อนข้างแบบบอกเชลว่าให้เชลแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองได้เลย แต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มมีข่าวไปอะค่ะ
อ่า
พอเริ่มเริ่มกดดันละ
มี มีดราม่าใช่ไหมครับ
แล้ว ด้วยความที่แบบมันมีสายสะพายไทยแลนด์ด้วยล่ะค่ะ แล้วเราก็เพิ่งได้เข้ามาสู่วงการนางงามอะค่ะเชลอาจจะไม่รู้ว่าความกดดันตรงนี้มันมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ค่ะก็กำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ก็นางงามมือใหม่ค่ะ แต่บอกเลยว่า performance ไม่ใหม่ค่ะ
เฮ้ย
ยังกดดันอยู่ไหมเชลเพราะก่อนหน้านี้เรามีดราม่าเกิดขึ้นมาเรื่องการแบบว่าเราไม่ตรง taste กับเวทีบ้าง
แม่แม่แม่ลองดูใหม่
เอ้
คือตอนแกรนด์ไทยอะค่ะอาจจะพอกตัวขาวไปนิดนึงนะคะ
ย
แต่ว่าเออเป็น Supra เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า taste ของคนมงแต่ละปีของ Supra ค่ะเท่าที่เชลดูคือเขาไม่ได้มี taste ตายตัวค่ะ แล้วก็เชลรู้สึกว่า เอ่อแต่ละปีเขามีจุดที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าอย่างปีเนี้ยเราจะตรงโจทย์ตอบโจทย์เขาไหมด้วยค่ะ เชลก็จริงๆไม่ได้ซีเรียสกับว่าตรง taste ไม่ตรง taste นะคะ จริงๆเครียดกับกับการที่ว่าอยากจะ represent Thailand ให้ออกมาดีที่สุดมากกว่านะคะ
พอมีเสียงวิจารณ์แล้วแบบเราไม่ตรง taste คำนี้มันทิ่มแทงใจหรือกำลังใจเรายังไงบ้าง
ค่ะ แม่เอาจริงๆบ้านหนูดีใจ ดีไม่บอกว่าหนูไม่สวย
อ๋
จริ
<laughs>
อ
งคือบอกว่าไม่ตรง taste ไม่เท่าไหร่ ถ้าบอกไม่สวยเด็กเครียดอยู่ แต่พอบอกเออไม่ตรง taste ยังเข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้เพราะแต่ละเวทีมีความสวยแบบเอ้ยหรือว่า taste แตกต่างกันนะคะ
อืมแสดงว่าไม่ได้บั่นทอนเรื่องของความมั่นใจของเราเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บั่นทอนค่ะ เพียงแต่ว่าเรากดดันตัวเองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อยากให้เหมือนทุกคนที่เชียร์ค่ะ เชียร์สายสะพายไทยแลนด์ แล้วก็สิ่งที่เชลตั้งใจคืออยากทำให้เต็มที่ที่สุดมากกว่าค่ะ
ตัวไนท์เองก็เหมือนกับมีวิจารณ์ในแง่ลบว่าเราเหมือนก็แบบว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยมันดูค่อนข้างจะอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกนะครับในกดดันอย่างเดียวคือเรื่องเวลาครับ แต่ว่าพอโดนวิจารณ์อะไรออกไป เรารู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ทำทุกวันอย่างเต็มที่ดีกว่า
ค่ะ
เรามีความแบบจากอาชีพที่ได้ทำอะครับมันมีความ nice ความ kind อยู่แล้ว เชื่อว่าเราเอาสิ่งนี้เข้าไปสู้ครับ เรื่อง taste ไนท์มองว่ามันปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาชนะใจเขาได้หรือเปล่า
นี่ใช่
อืมแสดงว่าความหวังไปพร้อมความหวังใช่ไหมเสียง
ค่ะ
ใช่ครับ
วิจารณ์ไม่ได้มีผลกับสิ่งที่เราจะไปทำ
ค่ะ
มันยิ่งทำให้เราต้อง up เนาะเออ
ต้อง เนาะ up ตัวเองคือต้องบอกว่าการประกวดนางงามอะเชลมองว่ามันเป็นการพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราต้องไปพิสูจตัวเองใหม่อีกในเวทีนานาชาติ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าอย่างนางงามนางงามแฟนนางงามไทยค่ะเขารู้แล้วว่าเราประมาณนี้ แต่แฟนนางงามเมืองนอกค่ะเขาไม่ได้รู้ว่า performance เราเป็นยังไง ยิ่งเราแต่งตั้งไปด้วยค่ะเขาอาจจะไม่ได้ติดตามแกรนด์หรือติดตามพี่ไนท์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชลมองว่าเนี่ยพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะเราก็ต้องทำ performance ใหม่ให้เขาเห็นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองกับชาวโลกด้วย
พอโดนแต่งตั้งแล้วแต่ละคนเหมือนมีคิวงานกันอยู่แล้วอย่างตัวไนท์เองบินด้วยมิเชลทำธุรกิจด้วยตอนนี้ยังไงครับเอาตอนมิเชลก่อนเคลียร์งานได้ไหมครับ
ค่ะ เอาตรงๆเลยใช่ไหมคะ
เออ
ตรงๆเลยก็คือ <laughs> จริง ๆ ก็ค่อนข้างฉุกละหุก แล้วก็อย่างที่เชลบอกค่ะว่าการเป็นนางงามมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านั้น บางทีคือมันขึ้นอยู่กับความพร้อม มันไม่ใช่ความพร้อมเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะคะ มันเป็นความพร้อมหลังบ้านเราด้วย ทีเนี้ยค่ะสิ่งที่เชลทำได้คืออย่างธุรกิจอะก็โชคดีที่หุ้นส่วนเข้าใจ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็ก็ฝากร้านที่ไทยด้วยนะคะร้านคาสจีนะคะไหนๆก็ไหนๆเราก็ฝากไปช้อปปิ้งที่ร้านหน่อยนะคะ
เฮ้ย เออ
เป็นกำลังใจให้เชลตลอดหนึ่งเดือนที่ไม่อยู่ค่ะ
ครับ
แล้วไหนอะคะ
คุณไนท์ล่ะครับพักบินเลยไหมครับ
อย่างไนท์เองก็ทักหาแผนกลูกเรือก่อนเลยครับ ต้องขอบคุณแอร์เอเชียนะครับที่ให้โอกาสตลอดไม่ว่าไนท์จะไปประกวดเวทีไหน ก็คือ support วันหยุดให้เลยเต็มที่ครับ ก็คือรู้รู้สึกว่าพอเราส่งเมลแล้วเราได้รับเมลตอบมาว่า
โอ้ย ค่ะ
congratulations น่ะเอ่อ we proud of you เลยเรารู้สึกแบบมันดีใจมากครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็เรื่องวีซ่าเรื่องชุดเรื่องทุกอย่างเนาะที่เราจะต้องเตรียมตัว
ค่ะ
คือมันค่อนข้างแบบกดดันเรื่องเวลานิดหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
แต่เชื่อว่าเราจะค่อยๆคิดแล้วก็วางแผนทำออกมาได้ดีแน่นอน
แต่ไนท์บอกว่า
ครั้งนี้มิครั้งนี้มิเชลบอกว่าหวังมงเลย
ค่ะ
หวังสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งให้เมืองไทย
ก็อยากคว้ามงสองเหมือนกันค่ะ
อ่า ความพร้อมเราตอนเนี้ย พอมันฉุกละหุกทุกอย่าง
ค่ะ จริงๆอะค่ะ ความพร้อมอะเชลมองว่ามันเป็นใจที่อยู่หน้างานด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งคือความพร้อมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชุดเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็ลุคที่เราวางไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเชลมองว่าเราไปอยู่ตรงนั้นอะหน้างานสำคัญที่สุดเพราะว่าเราจะไปเจอกับอะไรเราจะ handle หรือว่า manage กับหน้างานได้ยังไงบ้างค่ะ อืม
แสดงว่าไอ้ที่เราบอกว่าเมื่อกี้หวังมง
ค่ะ
มันแบบไม่เผื่อใจเลยใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่ามันเราประกวดนะคะ เราก็อยากชนะอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือประสบการณ์เพื่อนๆ
อ่า
ตอนนี้เชลมีเพื่อนประมาณ5ประเทศแล้วนะคะ
อ
เออ
ก็พยายาม make friends ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
า
ตอนนี้พยายามหาเพื่อนเพราะกลัวไม่มีเพื่อนในกองค่ะ ใช่
แล้วคุณไนท์ล่ะครับ ความพร้อมเราขนาดไหนครับ?
ครับ ความพร้อมในก็คือต้องว่าตอนนี้เราก็พยายามเรียนเดินพูดอุดรอยรั่วที่เราเคยมีนะครับ
อืม ค่ะ
เอาจริงๆความพร้อมมันมันอยู่ที่ใจด้วย
ใช่
พอใจเราพร้อมเราทำทุกอย่างได้ ตอนนี้ในพยายามแบบช่วย support ทีมทุกอย่างที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอ่าวิดีโอแนะนำตัวเลยพยายามคิดขอคิดทำเองทำสคริปต์เองเนี่ยครับเพื่อให้เขาได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่มาจากใจเราจริง ๆ
เห็นว่าการประกวดครั้งนี้สำคัญกับไนท์มาก ถือว่าเป็นของขวัญของคุณพ่อด้วย
ใช่ครับ ก็คือเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อด้วยครับ รู้สึกว่าครั้งแรกอะขอวันหยุดเพื่อจะกลับบ้านไปวันเกิดคุณพ่อครับ แต่พอมีการประกาศขึ้นมาแล้วมีงานแถลงข่าวก็เลยบอกคุณพ่อ คุณพ่อบอกว่าสนับสนุนเต็มที่เชื่อว่าลูกจะทำได้แน่นอน บางทีแบบลูกอาจจะสร้างประวัติศาสตร์ก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่
อยากได้อยากได้ตำแหน่งเหมือนกันไหมครับ
เรา
เพราะว่าอยู่ที่ไทยเราก็จะได้แค่แต่งตั้ง
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ก็สำหรับครั้งนี้
จริงๆจริงๆไนท์โดนแต่งตั้งมา 2-3 เวทีแล้วนะครับ
อืม
แสดงว่าผู้ใหญ่เขาน่าจะเห็นศักยภาพหรืออะไรบางอย่าง ก็รู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่แน่นอนครับ จริงๆคำว่าแต่งตั้งมันก็มีความกดดันอยู่เล็ก ๆ อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าแบบมันไม่ได้ประกวดมาแต่จริงๆมันมันมีนัยสำคัญอยู่
ค่ะ
แสดงว่าผู้ใหญ่เห็นถึงความพร้อมบางอย่าง
ค่ะ
ในตัวเราเราเชื่อว่าเราจะทำได้และเชื่อว่าพี่ๆก็เชื่อเหมือนกันว่าพวกเราสองคนจะทำได้
เพื่อน ๆ คอยซัปพอร์ตกันไหมครับ
โอ้โฮสุดๆครับ
เพื่อนๆเรา
อย่างเพื่อนๆ MI THAILAND ก็คือถามตลอดว่าอยากให้ช่วยอะไร support ตรงไหนนะครับ
อืม
ก็เหมือนเพื่อนๆของฝั่งเชลก็คือแบบพอเราเห็นอย่างเงี้ยพอเรามาได้สัมผัสเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆครับเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
ทุกอย่างเรามีทีมเรามีเรามีกองเรามีเพื่อนๆที่แบบหันไปทางไหนก็มีคนช่วยตลอด
ค่ะ